สมเด็จพระเทพของไทยทั่วทิน เทวาฟ้าดิน รู้สิ้นถึงน้ำพระทัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็เริ่มต้นด้วยภาพแห่งความสุข ความประทับใจของคนไทยที่ได้ร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรเนื่องในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ 60 พรรษาเมื่อวานนี้ และประเทศไทยก็กลายเป็นสีม่วงเพราะคนไทยทั้งประเทศร่วมกันใส่เสื้อสีม่วงแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านครับ ซึ่งนอกจากการพร้อมใจกันจุดเทียนชัยถวายพระพรและใส่เสื้อสีม่วงแล้วทั่วประเทศยังมีการจัดงานจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติอีกมากมายเลยครับรวมถึงงานนี้ด้วยนิทรรศการวิศิษฏศิลป์แผ่นดินสยามครับ
เป็นอีกหนึ่งนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติดีๆที่น่าสนใจซึ่งจัดขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 นะคะสำหรับนิทรรศการวิศิษฏศิลป์แผ่นดินสยามที่รวบรวมผลงานศิลปะฝีพระหัตถ์มากมายมาจัดแสดงผ่านจอมัลติทัชให้ได้ชื่นชมและปลาบปลื้มในพระปรีชาสามารถทางด้านศิลปะของพระองค์ท่านโดยแบ่งออกเป็น 7 ด้านใหญ่ๆอย่างภาพวาดฝีพระหัตถ์ผลงานที่พระองค์ท่านทรงใช้เทคนิคสีฝีแปรงที่หลากหลายภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่พระองค์ทรงใช้บันทึกเรื่องราวที่พบเห็นในแต่ละวันและระหว่างเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถานที่ต่างๆทั้งในและต่างประเทศ เรขาศิลป์หรือกราฟิกดีไซน์ฝีพระหัตถ์ซึ่งเน้นความสดใสน่ารักสร้างความสุขอารมณ์ดีให้กับผู้พบเห็นและพระองค์ยังพระราชทานอนุญาตให้องค์กรหน่วยงานต่างๆนำไปต่อยอดในหลากหลายรูปแบบเช่นชุดสแตมป์นักสัตว์ฝีพระหัตถ์สติ๊กเกอร์ลายฝีพระหัตถ์เพื่อการกุศลและอีกมากมายเครื่องปั้นดินเผาฝีพระหัตถ์ที่ทรงสร้างสรรค์ด้วยเทคนิคต่างๆ หรือพระอัจฉริยภาพทางด้านศิลปะการแสดงทั้งดนตรีและนาฏศิลป์ ด้านคีตศิลป์อีกพระปรีชาสามารถที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ไม่ว่าจะเป็นการเล่นการขับร้องเพลงไทยเดิมและการพระราชนิพนธ์บทเพลงที่มีมากกว่า 60 เพลง และด้านวรรณศิลป์ที่พระองค์พระราชนิพนธ์ร้อยแก้วร้อยกรองงานแปลพระราชนิพนธ์บันทึกการเดินทางหนังสือเยาวชนมากมายซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงความเป็นเลิศทางด้านภาษาศาสตร์ของพระองค์ท่านนอกจากนั้นในงานยังมีการเปิดให้แสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านด้วยการลงนามถวายพระพรผ่านอิเล็กทรอนิกส์การ์ดอีกด้วยค่ะซึ่งนิทรรศการวิศิษฏศิลป์แผ่นดินสยามนี้ก็จะจัดต่อเนื่องตลอดเดือนมหามงคลเมษายนนี้เลยละค่ะที่หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนินถนนราชดำเนินกลางค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีการจัดงานเฉลิมพระเกียรติในต่างประเทศด้วย อย่างเช่น การแสดงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ณ สาธารณรัฐประชาชนจีนในวันที่ 5-6 เมษายนนี้ครับ
ที่เห็นนี้ก็เป็นการแสดงชุดดุจดวงปทุมทิพย์ระบำที่สร้างสรรค์ขึ้นใหม่สื่อถึงความเชื่อความศรัทธามิตรภาพของไทยและจีนผ่านความงามของดอกบัวและท่ารำรวมถึงเพลงไทยและเพลงจีนเพื่อนำไปแสดงในงานการแสดงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ที่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในวันที่ 5 และ 6 เมษายนนี้พร้อมเป็นการฉลองครบ 40 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและจีนด้วยค่ะ โดยนอกจากการแสดงชุดนี้แล้วก็ยังมีการแสดงที่สื่อถึงความเป็นไทยอีกหลายๆชุดที่เรียงร้อยเป็นชื่ออย่างไพเราะวิสิตศิลปินยนยินโขนหลวงดุจดวงปทุมทิพย์และลิฟเมืองไทยสายใหญ่วัฒนธรรมซึ่งก็มีการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของไทยทั้ง4ภาค รวมถึงการแสดงหุ่นหลวงหรือหุ่นใหญ่หุ่นเก่าแก่ที่สุดของไทยที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายหรือกว่า 300 ปีก่อนซึ่งเกือบสูญหายไปแล้วแต่ได้มีการอนุรักษ์ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่อีกครั้งตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงอยากให้คนไทยทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบสานมรดกศิลปวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาติด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับงานนี้นะครับก็จะไปแสดงในต่างประเทศเหมือนกันสำหรับละครเวทีเรื่องดังที่เคยสร้างความประทับใจให้กับคอละครเวทีชาวไทยมาแล้ว อย่างข้างหลังภาพ The Musical ซึ่งกำลังจะไปแสดงในต่างประเทศจริงๆแล้วครับ ปลายเดือนพฤษภาคมนี้ในชื่อ Waterfall The Musical ครับ
โชว์เพลง Once You Fall in Love เพลงที่ใช้ในการแสดงละครเวที Waterfall The Musical หรือข้างหลังภาพ The Musical ฉบับ Go Inter ที่จะไปแสดงในต่างประเทศ ปูเส้นทางสู่บรอดเวย์ให้คนไทยได้ฟังกันก่อนพร้อมแจ้งข่าวดีนี้นะคะสำหรับหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ก่อนจะเหินฟ้าไปเปิดม่านการแสดงอย่างเป็นทางการ ที่ Pasadena Playhouse นครลอสแองเจลิสในเดือนพฤษภาคม ต่อด้วยที่ Fifth Avenue Theater Theater สหรัฐอเมริกา ในเดือนตุลาคม ซึ่งถือเป็นนักแสดงคนไทยเพียงคนเดียวที่จะไปผงาดบนเวทีละครเวทีระดับโลกอย่างบรอดเวย์หลังหนุ่มบี้และเจ้าพ่อละครเวทีเมืองไทยบอยถกลเกียรติวีรวรรณมุ่งมั่นดำเนินการที่จะนำละครเวทีข้างหลังภาพ The Musical จากบทประพันธ์ของศรีบุรพาที่ประสบความสำเร็จอย่างดี และสร้างความประทับใจให้กับคนไทยมาแล้วเมื่อปี 2551 ไปแสดงบนเวทีบรอดเวย์มานานถึง 4 ปี ทั้งการพัฒนาดัดแปลงบท และประพันธ์เนื้อร้องทำนองดนตรีประกอบใหม่เกือบทั้งหมด เพื่อให้ชาวต่างชาติเข้าใจประทับใจ รวมถึงละครออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจนะครับในการทำงานในต่างแดนในครั้งนี้ที่ LA Pasadena นะครับกับละครเวทีเรื่อง Waterfall นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
มาถึงช่วงที่คอหนังทั้งหลายรอคอยกันอยู่แล้วครับ กับตัวอย่างและเรื่องย่อของภาพยนตร์ที่จะเข้าฉายในสัปดาห์นี้ในช่วงหนังใหม่สุดสัปดาห์ ซึ่ง Mr. Movie ของเราก็พร้อมรออยู่แล้วครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมก็ถึงเวลาของผม Mr. Movie ครับสำหรับในสัปดาห์นี้ก็มีภาพยนตร์เข้าฉายเพียงไม่กี่เรื่อง แต่ไม่ขัดใจคอหนังแน่นอนครับ เพราะในที่สุดภาพยนตร์นักซิ่งภาคต่อเรื่องดังอย่าง Fast and Furious 7 ก็เข้าฉายให้ชมกันแล้วครับ
ในที่สุดแฟนหนังที่ชื่นชอบความเร็วก็ได้ชมภาพยนตร์รถซิ่งภาคต่อฟอร์มใหญ่เรื่องดัง Fast and Furious 7 กันอย่างสมใจกันแล้วนะครับ หลังปลายสัปดาห์ก่อนศาลแพ่งมีคำสั่งระงับฉายในประเทศไทยออกมา ก็เลยได้รับความสนใจอย่างมากโกยรายได้ในวันแรกที่เข้าฉายได้ถึง 50 ล้านบาท โดยภาคนี้ก็เป็นเรื่องต่อจากภาคก่อนที่โดมินิก โทเรโต ไบรอัน โอคอนเนอร์ พร้อมพรรคพวกกลับมายังสหรัฐอเมริกา เพื่อใช้ชีวิตสงบสุขอย่างที่ฝันไว้ แต่ก็ไม่วายถูกคนร้ายย้อนกลับมาล้างแค้นแถมยังต้องเข้าไปพัวพันกับแก๊งมิจฉาชีพเพื่อของล้ำค่าที่มีหนุ่มจาพนมของไทยรวมอยู่ด้วยครับ
ส่วนอีก 2 เรื่องที่หาญกล้าเข้าฉายชนกับ Fast and Furious 7 ก็เป็นภาพยนตร์เกาหลีและภาพยนตร์อินเดีย ซึ่งก็เป็นคนละแนวกันเลยครับ
Ode to My Father หมื่นวันไม่ลืมคำสัญญาพ่อ ภาพยนตร์ดราม่าจากเกาหลี กับเรื่องราวของผู้ชายที่อุทิศตนเพื่อความสุขของครอบครัว โดยยอมทำงานทุกอย่างผ่านช่วงยากลำบากทั้งสงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม และอุปสรรคมากมายเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว แทนพ่อที่เสียไป และให้สมาชิกทุกคนได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน และ Detective Byomkesh Bakshy ภาพยนตร์อินเดียในแนวสืบสวนสอบสวนกับเรื่องของบัณฑิตหนุ่มป้ายแดงในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กับงานแรกในฐานะนักสืบก็ต้องเจอกับงานหินสุดอันตรายเมื่อต้องต่อกรกับวายร้ายอัจฉริยะที่มีแผนการใหญ่หวังทำลายล้างโลกครับ
ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT ในวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้ครับ กลับมาพบกับรายการของเราได้ใหม่ในวันจันทร์นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เดินทางไปไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยและก็มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ